สวัสดีครับพี่น้องครับ เวลาอยู่มีคนอยู่บ่หนู มีคนอยู่บ่ แต่ อืม ไม่มันผูมันบ่เอาไม้ยูคามาใส่ไม้ครับ โหมันพอ ซ่อมแซมได้มันก็ต้อง เงี้ยนเจ้าของไป ออก เจ้าของก็บ่อยู่บัด เอาบ่เป็นหยังดอก อ่ะพี่น้องมื้อนี้ ลมพายุเข้า ก็พัดบ้าน พี่น้องของเขาในหมู่บ้านเนี่ยนะครับออกหนึ่งหลัง กับสภาพก็ มันเป็นไม้ที่บ่แข็งแรงแต่ว่าก็ ลมมามันก็คือว่ามันก็เอาไปอยู่นะครับ บริเวณ นี่นะมันบ่เอาไปเบิดอ่ะ มันบ่เอาไปเบิดไอ้ หลัง มันอยู่ไปรับจ้างครับคนเจ้าของไปมันไปรับจ้างอยู่ เออมันเฮ็ดจังซี่ให้แน่เฮ็ดไปได้จังซี่อย่างนี้เลย เนี่ยจังซี่มันต้องซ่อมแซมเรื่อยๆ เจ้าของพันมาเอานะครับได้ยินแจ้งก็เลยออกมาก่อน มาเบิ่ง พายุพัดบ้านครับออก หนึ่งหลัง ในรอบนี้ แหน่บักม่วง พัดออกเบิด ลูกแรกของปีครับหนึ่งหลัง มีหลังได้อีกบ่เนาะบัดนี้เนาะ เออพอเห็นว่ามาสำรวจแล้วอันนี้รอนายนายเขาสิออกมาเบิ่ง นายมันทั่วมากมันออกมาเบิ่งรายงานมันไปแล้ว รายงานเบื้องต้น ทางอำเภอไปแล้ว
สีตัดมันก็ขาดตัว
ไปอัน ไล่อบต
เอาครับสวัสดีพี่น้องอีกเช่นนึงครับผม หลังจากที่พายุสงบนะครับพายุฝนกัน เฮ็ดให้ บ้านเฮียนซ่านพี่น้องเขาเสียหายหลายนะครับ เราเลยออกมาสำรวจเบื้องต้นนะครับ เพื่อที่จะรายงานในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับในการมาดูแลตอนนี้โอ้ย พายุนะครับตกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับพายุฝนโอ้ยยากกระทั่งเลยนะ แต่กำลังตามพี่น้องคนไปแจ้งนะครับก็เลยออกมาเบิ่ง เบื้องต้นให้พี่น้องว่า แต่แรกเพื่อน ตอนนี้ก็รายงานทางอำเภอต้นไปแล้วนะครับ แรกว่ามีอยู่หลังเดียววันนี้เป็นสองวันนี้ เพราะว่าบ้านเขาเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่แล้วก็พื้นที่กว้างนะครับพี่น้องเขาก็จะไปอยู่ตามไร่ตามสวน ไปน้ำฮอดบอกฮอดบ้านแหละครับพี่น้องเพื่อช่วยเหลือพี่น้อง ผู้ประสบปัญหาฆาตภัย โอ้ก็ล้มสักล้มแน่เลยจะมาล้มแน่เลย ไปฮอดพุ่นนะครับจังครับ ฮอดบ้านฮอดเงี้ยนเพิ่นพุ่นละ
อ่ะพี่น้องตามเพิ่นไปเบิ้ง โอ้ เพิ่นกับตัวกับมีลมเนาะ เขาก็ว่าพายุเขา
ล้มเขาใต้เขาขวา
เฮียนสั่งไม่ไหมก็ยังตื่นวันนี้โอ้ยป่านนี้ไปซะเนาะบักสามเทียนกูซะเนาะโค้งหัวก็ท่านแล้วอยู่
มันสามเดือนนะเตี้ย
เออ เฮียนน้องเหรอวะ เมื่อในมุ้งอยู่ว่าสิมุ้ง กับฝนก็มาอีกพอดี โอ้ยตาย ออกมาอยู่ให้อยู่หน้าครับตะกี้ก็อยู่ในบ้านแหละเดี๋ยวนี้มัน อาศัยเพราะว่าอยู่ให้อยู่หน้าไผมัน มันสะดวกสบายครับ ก็ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับบ่ไกลบ้านมันนะดอก เอาลงเนี่ยเดียวนี่ โอ้ย
ขึ้นขึ้นเลี้ยรถขึ้นเลี้ยเลย
เอาขึ้นเรือเลยจี
เออขึ้นเลี้ยนี่แหละเฮ็ดให้เพื่อนเบิ้งนี่แหละไป
ฮะ เออ ขึ้นเรือขึ้นเรือ
เออขึ้นเลี้ยข้ามคลอง
ตามกว้างก็ไปเบิ้งครับ
แล้วก็พา
ขันอ้อมไปมันก็จะไกลเนาะคุณเนาะ
จ้า
แล้วมันตั้งเก้าห้าอะไรจี
ไกลครับอ้อมไกล
มองทางเก่าเขาน้ำออกไปแล้วเด้มองที่เขาเคยข้ามน่ะ
อ๋อ
น้ำออกไปแล้วมองที่เจ้าเคยข้ามตะกี้น่ะที่ว่ารถข้ามได้น่ะ
มันแม่นมาละเป็นไว้แตงโมซะที
แมนครับแมนแมน แมนแมน แมนครับแมน
ค่อยลงค่อยลงค่อยลงค่อย
เอา
เออมันดึงเรือไว้ดิ
นั่ง เออ
เออ
ไป
เออ เดี๋ยวค่อยอันพาเราไปก่อน
จะไปน้องไฟบ่
เดี๋ยวอยู่กันเดี๋ยวนั่งนั่งเที่ยงเที่ยงนั่งเที่ยงเจ้า
อ่า อ่าไปไป
ไปไปไปเออ
ว่ามันแม่นแน่ปะ
แมนแมนว่าเป็นแต่งหัว
มันเลิกบ่
มาเลิกมาเลิก
มาเลิกดอก
เจ้
ไหวได้ไหวได้
โอ้ยชุดเตรียมยศได้
ชุดเต็มยศเดียวเดียว
ปิวแล้วเนี่ยลอยน้ำก็ได้เลยเอาไปไปครับคอยดึงไป
เอาพอมึงกันนั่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 น
ไป
เออ
นั่งสายนี่ สันเฮ็ดยวดนั่นสะพานน่ะแต่มันบ่ทันได้สำเร็จ
ไปข้ามสะพานมันอ้อมไกลครับ
โอ้ตะเลียนสะพาน
เอาก็ดึงไว้เด้อนะ
เอาดึงจังไหนมันไปขวางอันนั้นเจ้า
โอ้นอ
ไป
ไป
พาเราไป
ตามกล้องไปเบิ้งถ่ายรูปเบิ้งกันครับเบื้องต้นเฮา
น้ำทางฝนมาทั้งตัว
ลมมา
เอ็งสิบอกอยู่ว่าคือนี่ไหม
ลมมาพายุแห้ง
มันของกันนะมันของมองไม่นั่งเจ้านะเพราะว่าเออ
อืม
นั่นแหละ
จับไปแล้วผมจิตไปหัน ไปบอกเนี้ย
ค่อยๆขึ้นเด้อ
เดี๋ยวผมลงไปก็ได้
ค่อยๆขึ้นเนาะ
เดี๋ยวมือนเดี๋ยวมือน
เออแล้วหัวค่อยขึ้นนะโย
เออ
โอ้ย จากบ้านใดเป็นไหนที่เรียกว่ามันลังเดี๋ยวพี่น้องเลยเป็นทั้งเหล่าเขาทั้งเฮียน อยู่จังไหนเนาะไม่ใช่เนาะ เอา ไปเรื่อยครับพี่น้อง อย่างไรก็ดูแลกันไป
ผมมามาใต้มาขวา
ตะกี้มันมานี่ได้เด้เนาะ กี้ข่อยมาเฮ็ดบักตัวลันเต่านี่มั้ย
ไปแล้วนะ
โอ้เฮ็ดใกล้ๆนี่ก็ได้นี่มึงนึกอีกอะ
มาขามคุณทั้งคุณทั้งไกลนะ
อืม
โค้ง
มันก็อยู่ตามให้ตามสวนครับเสมอนี่เนาะมันสบายสะดวกสบาย
ตื่นมาก็จะหนาวพี่
เออเฮ็ดมากก็เวียกรถ ห่างหมู่อยู่ครับบ้านบ้านใหญ่พร้อม ห่างกันห่างหกเจ็ดกิโลพุ่น
เฮ้ย
โอ้ย
เออละ
แม่มนี่ โอ้ อยู่ยังไงเนาะไม่ใหญ่ไอ้บ้านนี่
เออแล้วขับ
ขี่เรือแล้วล่ะข้าม โอ้ย
โอ้ คันแข้งคันขาอยู่เนาะ
อืม พี่น้องเอ้ย ลมพัดมาอยู่ไหนล่ะยาย
นะ
อยู่จังไหน บ่ย่านติ
จากแล้ว
โอ้ยเฮียมันนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
ก็ถือว่าเรามาอยู่
อืม
เอาเป็นบ้านนะครับ
อืม ก็ว่า
เป็นบ้านเป็นเฮียนเป็นสั้นนะเนาะ
เราจะเอาไปไปเถอะ
โอ้มันเป็นไม้มันบ่อยู่เนาะ
อืม
ก็เป็นเฮียน เป็นเฮียนเล่า เป็นเฮียนครับบ่แม่นเถียงนาเด้นี่เฮียนเพิ่นว่าเพิ่นมาอยู่ไฮ่อยู่นาครับ เบิ่ง ออกก็บางแผ่นก็ได้ขึ้นอยู่ดอกบางแผ่นก็สิบ่ได้ขึ้น ลมมาอยู่จังไหนล่ะ นั่งอยู่เสียเตะ อืมเจ้าของบ้านครับ
ไปทางนี้เหรอ
อยู่กับอ่าลูกสาวนะครับลูกลูกสาว
นะฮะนั่นนั่นขอบคุณค่ะ
มาอยู่หน้า
อืม
บ้าน มาเบิ่งผู้เดียวมันก็เลยบ่มีผู้ใด จับกล้องไว้ท่า อยากเบิ่งเลยเนาะของเนาะโอ้
จ้าเปียกหมดเลยที่หลับที่นอนเปียกหมดนอนกับเปียก
อืมเอาเอา ครับเฮาก็สิเฮ็ด ตามขั้นตอนตามหน้าที่ไปนั่นละ ดูแลกันไป โอ้มีขวบคู่ขวบค่ายพร้อมตัวนี้ ขออนุญาตเบิ่งในเฮียนนี่เด้อ
เบิ่งเลย
แม่งเปียดเอายอดเลยพี่น้องเอ้ยเป็นไง
เปียกเบิดเลยครับไปเบิดที่หลับที่นอน
กะคอยเฮ็ดมันก็เป็นไม้ไผ่เนาะส่วนหนึ่งมันก็สิว่ามันคงถาวรคือว่าล่ะ มันต้องหาไม้ยูคาได้นี่มาตีคันแม่งก็สีนี่
ยันได้เปียวไม่ยุค้าแล้วบัดเนี่ยตะกี้ก็
ครับไม้ยูคามาตีถ้าบ่มีงบประมาณมันก็ต้องหาไม้ยูคาสังกะสีเสียหายเป็นบางส่วน เอาจังไดก็สิรายงานในส่วนที่เกี่ยวข้องไป
เอา
ฮะ
บวกนี่เต็มแล้ว
เอ๊ะ
เออบวกนี่หลายได้อึ้ง
กูได้ได้ไปให้กินเด้อ
เฮ้อบ่ไต่บ่ขาสัตว์ตัดชีวิตเด้อพยาบาล
เด้ โอ้เรามาขาดตัดตัดนี่ติ มันคือดีแต่ว่า
ขนาดกู้แล้วยังเอาบ่อยู่เลยมาฮอดเนี่ย
เด้ ไปให้พี่น้องตรวจสอบสภาพพวกเราก็กลับมาเนี่ยไปเบื้องหลังไม่ต่อ โอ้ยมาเป็นหลังเดียวพี่น้องเลย เมื่อสักครู่นี่ปลัดต้นทั่วมากครับพี่น้อง โซ่สามสัตว์ในอำเภอ สามสารทุกข์สุขเดียบเบิ้งมันแมนแบบใด เป็นน้อยเป็นหลายก็ไม่อยากเป็นเนี่ยเนาะ เงี้ยสั้นนี่ก็เลย เอาลงเรียพี่น้องมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะพาไปลมเด้อ ปั่นน้องแตงโมเด้
น้องแตงโมสามสิบล้าน
<laughs> ลงเรียครับบัดนี้ ตอนขามากกับขามเรียตอนไปกับขาม เอา โอ้ตายตาย นี่แม่นอน
มันแตงโมเนี่ยสามสิบล้าน
โอ้ย อะไร เดี๋ยวผมอีกจุ้งกลางให้อย่างเนาะ ไป โอ้
ครับมาเที่ยวให้
บ้านอยู่ข้างคลอง ฝากกดติดตามไปเด้อช่องผู้ใหญ่แป๊กวัสันถอช่อง YouTube เด้อ กดเข้าไปใน Google เจ้า กัดกับกดไปกดไปใน YouTube เด้อ ผู้ใหญ่แป๊กวัสันถอไปติดตามให้นะ เอา โอ้คือเท่แล้ว <laughs> เจ้าลากเอาทั้งที่ดิ
อ่า
ทั้งนี้มันไกลดิมันไป
อันนี้มันใกล้ ต้องข้ามสะพานคุณ
<coughs> โอ้มันขี่ได้ขี่รถเข้ามาได้
เออ ข้ามสะพานคุณมันไกลโค้ง้
โอ
แล้วเส้นคุณมาก็โค้งเปียงน้ำมันน้ำมันไม่เพียงนะไม่อยากออก
โอ้ยน้ำมันแพงแล้วนี่ก็เลย
บินซินสี่สิบบาทได้
เอาเหาะหนึ่งไปดิ
นิดเดียว
เด้อ
ครับ
เอา
ขอบคุณครับ
เสียบเอกสารครับผมครับสวัสดีครับ เจ้าของบ้านครับบัดไปแล้วบัดนี้
ผมขามเขาครับ
ครับผมครับไป เอาเข้าไปต่อครับ อีก หลังหนึ่ง หนังสือเขาอบตครับเพื่อที่ที่ให้เพิ่นมา
แห้งกว่าเนาะ
ให้เพิ่นมาให้ความช่วยเหลือ ช่วยเหลือยังไงนั่นก็อยู่กับตั้งเจ้าหน้าที่เพิ่นครับเพิ่นนี่มาประมาณการเองหรอก
ผู้ใหญ่คือว่าไป
อ๋อแล้วอยู่กี่คนนะคะ
บอกว่าเป็นหยังครับ
ก็อยู่เอกับหลาน
ถ่ายคลิปอยู่
กับหลานอ๋อกับหลาน
จ้ากับลูกสาวมันบ่มีผัว
ท่านปลัดอำเภอ มีสองหลังครับ หลังหนึ่งมันขามไปยากวิญญาณบ้านไปลุยมาอย่ามันตกน้ำ เดี๋ยวส่งคลิปให้ท่านปลัดเบิ้งครับ
อ๋อโอเคค่ะ อ๋อแล้วอันนี้ไปนอนอันนี้ก็ไปนอนบ้านน้องเขาแล้วกันเนาะใช่ไหมคะ
ไปขออาศัยบ้านพ่อใหญ่นี่แหละนอน เปียกหมดที่รับที่นอน
อ๋อ
ก็คิดว่าน่าสิขอบ้านให้เราอยากหลังอยู่ดอกแต่บ้านหนังแบบ
อันนี้ละน้อย
อันนั้น
แล้วกำลังอยู่
อ๋อ
ผู้ใหญ่สิเลี้ยงเองตัว
มสองกับแม่มันนั่น
อ๋อ
เลิกกันกับผัว
อ๋อนี่ก็รับจ้างทั่วไปเนาะ
เนาะก็คอยอยู่ไปกันเนาะจะได้ดูแลกันนี่เก่าละครับ
อืม
นี่แล้วนายเพิ่นให้กำลังใจครับ
ค่ะ
สมควรจะทำให้ใหม่ไหมปะล่ะครับ
อ๋อเดี๋ยวค่ะหนูก็ว่า
<laughs> มันมันก็อยู่นี้มาหลายปีแล้วนะครับ
ใช่ อ๋อ เพราะรู้สึกไม่มีแบบหน้าต่างอะไรเลย
ถ้าคนคนนั่งคนมีเขาสร้างเสร็จไปแล้วล่ะอันนี้ก็อยู่แบบ
แล้วแล้วคุณน้าทำทำงานอะไรคะ
ไม่อยากพูดเลย
ไอ้รับจ้างน้ำบ้านนี่แหละค่ะ
อ๋อรับจ้างทั่วๆไป
รับจ้างทั่วไปครับพ่อครับ
จ้ารับจ้างราย
ใช่ไหม
จ้างตัวไปผู้ใดเอิ้นไป
วันมีผู้มาเอิ้นไปก็ไปที่ละค่ะ
อ๋
กับไป
แต่บ่ได้รับจ้าง
อ
จ้า
ก็บ่ได้กินแล้ว
แล้วแล้วมีลูกมีลูกกี่คนเหรอคะ
ก็ไปทุกมือ อันมีลูกอยู่สี่คนตายไปแล้วผู้หนึ่ง
อืม
ผู้หนึ่งที่ว่าผูกคอตายนั่นแหละ
นี่เป็นหลังที่สามอาจจะเป็น เครื่องรถไปน้ำไปในตัวเนาะเดี๋ยวให้อบตเขามาเบิ่งให้อีกเทื่อนึงครับประมาณมึง ว่ามันสิได้เขาลักเกียนบ่ครับ ถ้ามันเสียหายเขากันนะจีโอเค อ่าเจ้าของบ้านเอามาถ่ายรูปนู่นล่ะเนาะ มาถ่ายรูปไหมล่ะ อ่า เนี่ยมันจะขึ้นเออ
อ๋ออ๋อมันนี่ก็ไม่เห็นเลขศูนย์ศูนย์
สวัสดีครับพี่น้องอีกเทื่อนึงครับ สวัสดีเที่ยวที่สามแล้ว เมื่อหันไปตรวจบ้าน บ้านถึงลมพัด กลับมากับมาตรวจ โควิดมัน คือขั้นตอนมาบุ จำเป็น ไปตัดนี่มาให้นะ เออมีดมีมีดด้วย
ไม่มีบอกว่ามีอันเดียว
น้ำยามันใช่นี่
เป็นหมอเป็นพยาบาลนั่น
เออ นี่มีดวะ ดับไปไม่ขึ้นหน่อยหนึ่งไม่ต้องเงยหลาย โอ้ยไม่เห็นหุ่งกี่รองไง
เฮ็ดหยังล่ะ
ตรวจ เอ ที เค แล้วว่าโควิดแล้วล่ะ
อ๋อ หนุ่มบ้านไหนวะคือหน้าตาคือต้องเอากันเดี๋ยว
มันมาบ่แม่นพุ่มบ้านเขาเด้
เนี่ยอ๋อคนทางไกลอยู่
เออคนทางไกลอยู่
ก็ต้องตรวจแล้วตามระบบ
ว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงครับตอนนี้ตรวจเบิ่งประวัติบ้านเพิ่นนี่ติดเบิด ติดบักหลายเลย เอิ้นว่าในกลุ่มเสี่ยงกักตัวแล้วเนี่ยมือที่ห้ามือที่หกก็ได้มาตรวจอีกรอบนึง ถ้ามันขึ้นสองขีดก็เตรียมตัวหอบผ้าหอบผ่อน
ไปอยู่วัดเนี่ย
อยู่บังเก้าละ
<laughs>
แจ้งหมอเด้แจ้งหมอเขาแล้วยาไม่กิน
อ๋อมี
อยู่อบตเขามันอยู่อะไรแล้ว
ศูนย์มีศูนย์
เต็มแล้วบ่มีหมองอยู่แล้วอยู่บ้าน
มันต้องรอผล
เอ้าจริงไหม โอ้ยลำบาก เดี๋ยว นี่บ้านกับตาพอดีครับ <laughs> ยันเทพบ่ถือ เอา ผลจะออกก้อยออกหัวมึง เอาเก็บไป เก็บเอา เก็บไปถุง เอาเสร็จแล้วครับบัดนี้ โอ้สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้จะมีเจ้าก้อนเจาะมือนี้ ตั้งแต่เว้นแล้วครับตรวจออกตรวจ พายุพัดเงี้ยนพี่น้องเสียหายสามสี่หลังครับ มันห่างกันมันก็เลยนั่น ยังไงก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ กดซับตะไคร้แล้วก็กดกระดิ่งยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งสีดำๆนั่นนะแล้วคอมเมนต์ให้แน่หัวใจนะกี่ที่หลายพระเจ้ากี่ที่มักมวนเฮ็ดให้แน่ กดกระดิ่งกดหัวใจคอมเมนต์ให้นะครับผมสวัสดีครับ
นี่ป่ะ